ลำพูนค่ะคุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก จัดแข่งขันเปตองเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย พันเอกพันลบพึ่งหลวงผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก ประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเปตองเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆที่เข้าร่วมการแข่งขัน ได้มีกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความสามัคคีอันดี สร้างความสามัคคีระหว่างหน่วยงาน และยังสนับสนุนเยาวชนในพื้นที่ ได้ใช้กิจกรรมการแข่งขันกีฬาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และห่างไกลจากอบายมุขค่ะ
การแข่งขันในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดจำนวน สี่สิบแปด ทีมครับโดยแบ่งออกเป็น สอง ประเภท ได้แก่ประเภทประชาชนทั่วไปจำนวน สามสิบสอง ทีม และประเภทเยาวชนนะครับจำนวน สิบหก ทีมครับ
สนุกนะคะแข่งเปตองอะเนาะ
ครับ อืม
อ๋อมันก็มีเสน่ห์ของมันเหมือนกัน
ถูกต้องเวลาเขาเรียก